ไรอย่างยิ่งใหญ่เป็น Extreme Battler Victor Strike Skill Stand ซาซันตาพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน skill ของซาซันตาพลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน สุดยอดนักรบไร้เทียมทาน ด้วยดาบคมกริบ จงเปิดทางสู่อนาคตที่วางเอาไว้ จุติลงมาสิ Strike Generation เมเทโอไคเซอร์ วิกเตอร์ ให้อาราชิต boost เมเทโอไคเซอร์ วิกเตอร์โจมตีใส่แวนการ์ด ยังไม่จบหรอกนะ skill ของเมเทโอไคเซอร์ วิกเตอร์ Stand อาบาเรลพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน วิญญาณจะมอดไหมด้วยศึกของลูกผู้ชาย ไรอย่างยิ่งใหญ่เป็น เอ็กซ์เซสซีฟ แบทเลอร์ วิกเตอร์ โอ้ Strike Generation Strike Skill เมื่อเมเทโอไคเซอร์ วิกเตอร์โจมตีแวนการ์ด เลือก rear guard หนึ่งใบที่มี skill Rush สามารถ stand unit ในแนวตั้งเดียวกับ unit ที่เลือกได้ Strike Skill Stand Furious Puncher กับคาบูตรอน Rush ของ Excessive Battler Victor สองใบ unit ทั้งหมดในแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น สี่พัน Strike Generation Favorite Champ Victor Call Favorite Champ Victor โจมตีมันจบแค่นี้ละ Draw skill ของ Favorite Champ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ Stand rear guard เท่าจำนวนการ์ดใน G Zone จากนั้นทิ้งการ์ดสามใบ Counter Charge Stand Vanguard Drive ลดลงสอง
Stand แวนการ์ดขึ้นมาแล้วครับ
วิญญาณแห่งการต่อสู้ แต่ลุกโชนไม่ยอมหยุดซูเปอร์แบทเลอร์วิกเตอร์ ฉันขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ Strike Skill Draw การ์ดหนึ่งใบ Superior Call rear guard หนึ่งใบจากมือ จากนั้น Winning Champ ได้รับ skill เมื่อโจมตีสามารถ stand rear guard หนึ่งใบ skill ทำงาน Stand กอซาจิเดิมพันด้วยอนาคต Strike Generation Winning Champ Victor skill ของ Winning Champ เมื่อ rear guard stand rear guard นั้นกับตัวเองพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน Rush ของกอซาจิพลังเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน เข้ามา
Perfect Guard.
Generation Break ทรี ของ Winning Champ เมื่อจบการต่อสู้ retire rear guard อีกฝ่ายที่พลังต่ำสุดหนึ่งใบ draw การ์ดหนึ่งใบเซเวอร์เทมเปอร์โจมตี
終わらないずっと解き放て無限の夢。